ทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนครับทางนู้นก่อน
ไม่เป็นไรหรอกครับเฮ้ย นายรู้ไว้อาจารย์ยับไปสักที แล้ว บุญ สาธุสาธุ ปะ
เอามาขึ้น
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ เป็นเสื้อของหมูดาวค่ะ มีหลายแบบหลายลายนะคะ ตามใจ FC เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ พายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชน หัวนาคำ 0801736 082 มีทั้งเสื้อขาวเปล่าและก็แขนน้ำเงินนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถอยถอย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเราช่องช้างพายดาวมงคล และช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่นะคะ
ครับ ครับด้วย
วันนี้เราจะพาหมูดาวไปใส่บาตรค่ะ
ครับ ดีๆ
จะให้หมูดาวไปเป็นเด็กวัดสักวันนะคะ เดี๋ยว
ถอย
วันนี้เราจะพาหมูดาวเดินไปรอ พระอาจารย์นะคะ สงสัยบ้านเราตื่นสายแน่เลยพระอาจารย์เปลี่ยนทิศทางไปทางใหม่แล้ว ถือดีๆครับ นี่ของที่หมูดาวที่จะไปใส่บาตรนะคะ พี่หลงก็โอ้ยเนาะ
ดีไปดี หนักยังไงก็โทษ เฮ้ย เงาแต่ที่ไปหาเงาขนาดยังสูง
หมาก็แล่น้ำก้นเนาะพี่หลงก็ได้โอ้ย
อาจารย์ปฏิมาก่อนนี่ ไป
ตอนนี้แม่กำลังเดินแข่งกับหมูดาวนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าคุณแม่ก็ขาสั้นคุณลูกก็ขาสั้นค่ะ
เดี๋ยวพอท่านพาอาจารย์
<laughs> ยางเร็วปนันแม่สิยางทันที
เนี่ยเป็นพระท่านเนาะบึ้น
ฮะ รถเขาได้ยางฟังนี่
นั่งกระบาบ เฮ้ย เอา
น้ำก็ไม่อาบค่ะเดินแต่เช้าเลยวันนี้โอ้ยเนาะ
เอาบน
ถือดีๆลูกถือดีๆ
เอา บน เนี่ย
<laughs>
รักยังโอ้เดี๋ยวมาพอซอยมา มาเราไปเที่ยว
ช่วยกันก่อนช่วยกันก่อน
นะ
กว่าจะถึง อ้าวไม่ใช่มาคนละทางคนละวัดหรือเปล่าพ่อ
อ๋อไม่ใช่กันนะ
นะ ไปแล้วครับเณรน้อยเราเณรน้อยเจ้าปัญญาเราถือตะกร้าไปใส่บาตรแล้วนะคะนี่
วันอาจารย์ เอา
สาธุสาธุสาธุ จ้า
เออ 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 มาเลยมา อันนี้ผม
ทางนู้นก่อนทางนู้นก่อนครับทางนู้นก่อน
แต่ทนุคนเป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับเฮ้ย
ไม่เป็นไร สาธุดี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 
อันนี้อาจารย์ยับไปถึงเลย เดี๋ยว บน
สาธุสาธุ
มา
เอามาคืน
เอาไหมเอาไปขึ้นนะ
ใส่บาตรลูกใส่บาตรไม่เอาคืนนะครับ
ปล่อยลูกปล่อยปล่อยลูก
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา
เฮ้ย เฮ้ย โอ้หนักหนักหนัก
เก่งเก่งเก่ง
เอ๊ะเอาเถอะ เฮ้ย เฮ้ยหนัก เอาไหมลูกเอาไหมอ่ะเฮ้ย
บ่เอาบ่เอา
เฮ้ยไป
รับพร
รับพรนะครับผม
รับพรรับพร รับพรแล้ว จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังอาลังเอา
สาธุ
สาธุกันเลยดาวเร็ว
ดาว
ดาวครับ
ค่ะ
ดาวครับ
สาธุ
ครับ ดังดาวครับ
ไป
นี่อะไร
เดินเดินเดินตามหลัง
เดี๋ยวผม
อาจารย์ไปเลย
เดินตาม
เดินเดินเป็นเด็กวัดสักวันที่ลูก
นะ
เป็นเด็กวัดนะครับ
เดี๋ยว
หลง มันนี่เขาสิลุ่มเพิ่นได้บัดนี้ ใส่บาตรแล้วก็เดินเป็นเด็กวัดนะหมู่ดาว เดิน เดินตามหลังพระอาจารย์เลย
วัดเดินตามปู่เอา เอา ตอนนี้แหละลูกไป ได้ไปเป็นเด็กวัดแล้ว
<laughs>
พอดีเดินวนทางนู้นครับเดินกลับ เอา ครับ มาดาว
เด็กวัดน้ำบ่อาบ
รับพรเร็วดาวเร็ว เอารับพร นี่ ครับสาธุดาว
สาธุ
นี่ นะ เยอะ เอาตัว
อ้าวพี่หลงก็จะไปเป็นเด็กวัดกับน้องเหรอ ฮะ ไปแล้วค่ะ <laughs> พี่หลงเราเดินได้แล้ว ช่วงบรรยากาศยามเช้าๆนะคะดูเหมือนว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะวันนี้ เหมือนบรรยากาศเหมือนฝนจะตกค่ะดูท้องฟ้า มืดครึ้มนะคะนี่ทางทิศตะวันออกนะคะ แต่ว่ามืดครึ้มเลยค่ะเหมือนฝนจะตก คุณแม่เราก็เดินตามหมูดาวไม่ทันนะคะนี่ หมูดาวเดินเร็วมาก บัง
ยะ
รับพรเลย
ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
เอา
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง
มา
ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะถามณิโชติระโสยะถา
เอา เอา
ตารวธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง
สาธุ
สาธุก่อนสาธุก่อนเขียวอยู่นั่นเลย เขียวอย่างเดียวกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
กลับบ้านก่อนวันนี้
คุณไปขอของกิน
กลับบ้านแล้วเรากลับบ้านแล้วอาจารย์
ขอของกินกับแม่ทองเพชรค่ะสงสัยหอมข้าวก้นบาทมั้งนี่ ช้างพายดาวมงคลค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ มาเดี๋ยว คุณไปเรียนการท่องเพชรบอกคุณ โอเคเด้อ มาแล้วคุณ
มาเลยได้ยินเสียงทองเพชรโอ้ยหูซื้อแต่ว่านุ่นน้องทองเพชรค่ะ
เอ้ย เด้งขาโจ
นักเลงขาเล็ก
เฮ้ยนักเรียนขาเล็กสวยมาก
นักเลงขาเล็ก ดูค่ะได้ยินเสียงเรียกอยากมาเล่นกับพี่เหมือนกันนะคะแต่วันหลังก่อน เดี๋ยวจะพาน้องดาวมาเล่นกับทองเพชรนะคะ
แม่มาดูไอ้ มิ่งมงคลตื่นได้ยังมิ่งมงคลเนี่ย มิ่งมงคลเอ้ย โอ้โหแม่ มิ่งมงคลกินกล้วยนู่น
เราไปได้ไหมทางนี้ไปไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไปข้างๆนี้
ไปข้างๆดีกว่า มิ่งไอ้มิ่งมิ่งอย่าเป็นก่าวเด้อติดข้อได้ลูก
มิ่งมันกินกล้วย
มิ่งไอ้มิ่ง
แม่เราฝากช่องอะไรไหมหรือว่ายังไง เราไปฝากช่องกับมิ่งมงคลก็ได้มั้ง
เดินไปทางไหนคุณแม่จะไปได้นี่ ทำไม น้องมิ่งผูก หน้าบ้านเลยเราไม่มีทางไป นี่เดินเลาะไปทางนี้ไม่ถึงมั้งนี่
ไปเราไป
เหรอ มางั้นก็
เราเดินฝากช่องไปก็ได้มั้งตามเรื่องพ่อมา
ก็ เราจะเดินลัดเลาะไปทางนี้นะคะ ไปทางบ้านพี่บุญคองกับบ้าน พี่อุ้มบุญนะคะ เพราะว่าทางนี้น้องมิ่งมงคลยืนกินหญ้าอยู่ไม่อยากรบกวนนะคะ แล้วก็เดินอ้อมไปนะคะ หลังจากที่หมูดาว เป็นเด็กวัด <laughs> เป็นเด็กวัด เด็กวัดไม่ได้ค่ะ เดินตามตูด อะไรนะเขาเรียกนาคเหรอที่จะอุปสมบทน่ะ ไปมือน้อยๆน่ะ ไปคว้าหาของกินค่ะ สงสัยจะชอบของกิน สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เรา ช่องช้างพายดาวมงคล และดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
แล้วก็บุญกุศลส่วนที่หนูดาวทำ
บุญกุศลที่ส่วนที่หมูดาว
ด้วย ให้ FC
ทำในวันนี้นะคะ ก็ทำให้อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้บุญกุศลหนุนนำหนูดาว ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง
ให้ FC ด้วย
แล้วก็ ทำเผื่อ FC ด้วยนะคะ
FC
ที่ย้อนหลังวันเกิดนะคะ
แล้วก็ FC ทุกๆท่านด้วย
แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ รับบุญด้วยกันนะคะวันนี้ อย่าลืมนะคะช่วยกดไปกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้เราช่องช้างพายดาวมงคล ดาวเคียงเดือนแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ